สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโอเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นี้นะคะ เรามาเริ่มเปิดคำทำนายไปพร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตะ ตัวตนของท่านในแนวทางความคิด ในช่วงระยะเวลาเดือนนี้เนี่ยก็จะมีคนที่ได้รับการสนับสนุนหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมไปถึงอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดที่อยากจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็นี่เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะช่วยคุณได้ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนการศึกษาก็เป็นไปได้นะคะ เขาก็จะพร้อมให้การสนับสนุนกับคุณในทุกๆวิถีทางเลยนะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างจะเกื้อหนุนคุณมากๆ เมตตาเอ็นดูคุณมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของหีนะ ความหายนะ ความไม่ดีไม่งาม ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย มันทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยคือพึ่งตัวเองแบบเพียงแค่ลำพังหรือว่าเพียงคนเดียวเนี่ยไม่ค่อยจะได้ อาจจะต้องไปพึ่งพาคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือว่าคนรอบตัวซะเป็นส่วนใหญ่ และทันทีที่ไม่มีเขาก็คือล้มเรียกได้ว่าล้มก็ล้มหมู่อะค่ะ ตายก็ตายหมู่อะค่ะ หรือว่าถ้ามันไม่มีเขาเนี่ยเราอาจจะลำบากสักหน่อยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยในความไม่ดีไม่งามเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เอาตัวเองเนี่ยไปผูกติดกับชีวิตของคนอื่นมากเกินไป ทำให้ตัวเองไม่สามารถจะเดินได้ด้วยลำแข้งของตัวเองขนาดนั้นนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของท่านางก็คือเรื่องของเกณฑ์การใช้จ่ายเงิน ช่วงนี้ถ้าถามถึงคนที่ติดหนี้ของเราอยู่นะคะ หรือว่าเป็นลูกหนี้เนี่ยมีเกณฑ์จะได้เอาเงินกลับมาคืนเรา ถามถึงลูกหนี้ ลูกหนี้จะคืนเงิน หรือถ้าตัวเราเอง เคยติดหนี้เขาไว้นะคะ เราก็จะมีเงินเอาไปคืนเขาในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนั่นเอง เพราะว่านี่คือไพ่ยูเทิร์นและปรากฏในตำแหน่งของเกณฑ์การใช้จ่ายเงิน ต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตา ปิตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเรานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคุณทำงานในเวลาตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยจะค่อนข้างแบบ มีมีผลในทิศทางที่ดี หรือว่าจะรู้สึกหัวไบรู้สึกว่าสมองมันลดแล่นผิดปกติยังไงก็ไม่รู้ หรือแม้กระทั่งอยู่ในช่วงของวัยรุ่นวัยเรียนวัยศึกษานะคะ อ่านหนังสือในตอนกลางคืนนี่ก็จะเป็นอะไรที่จดจำได้ดีมากๆเลย มากกว่าตอนกลางวันซะอีกนะคะ ดังนั้นแนะนำอ่านหนังสือสอบอ่านตอนคืนเลยจะดีมากๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของพฤติกรรมการทำงานก็จะเปลี่ยนย้ายเวลาจากตอนช่วงเช้าไปตั้งแต่กลางวันเป็นต้นไปไปจนถึงกลางคืนด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตา มาตาคือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิง หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรา ในช่วงระยะเวลานี้ถามถึงเกณฑ์ของปัญหาสุขภาพ ถือว่าโดยรวมเนี่ยโอเคดีแข็งแรงดีนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังอยู่หน่อยก็คือเป็นพวกอาการปวดไหล่ ปวดหลังปวดคอนะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีอาการเจ็บป่วยตรงนี้แล้วก็เขาอาจจะเกรงใจเราไม่กล้าบอกอะไรคุณมากมายนะคะก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะบอกเล่าให้ลูกฟังกลัวลูกจะเป็นห่วงอะไรประมาณนี้ดังนั้นต้องคอยสังเกตอาการท่านให้ดีๆนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคา โภคาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยจะซื้อจะขายเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะหรือว่าเกณฑ์การทำเรื่องธุรกรรมทางการเงินต่างๆยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะโอเคนะก็ถือว่าแบกรับปัญหาหนักนะเรื่องอื่นการเงินอื่นๆอาจจะยังหนักอยู่นะคะเรื่องของการคิดที่อยากจะมีบ้านก็เลยต้องผ่อนผันไปก่อนเลื่อนไปก่อนนะ ต่อมาตำแหน่งของมัชฌิมาความพอประมาณปานกลางหรือสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือน มันเป็นลักษณะของไพ่ความไว้เนื้อเชื่อใจดังนั้นเนี่ยไพ่ก็คงอยากจะเตือนว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆอย่าเชื่อใจคนง่ายๆในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยไม่ใช่คนทุกคนที่คุณสามารถจะไว้วางใจได้นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งไพ่ใบนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนร่วมหรือว่าการทำธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆร่วมกับผู้อื่นนะคะก็ต้องระมัดระวังเกณฑ์ตรงนี้ให้ดีๆด้วยนั่นเองนะต่อมาค่ะบรรทัดที่สองแล้วนะไพ่ใบแรกตำแหน่งของตนุ ตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัติในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันจะมีพฤติกรรมเกี่ยวกับสายฟ้าผ่าอยู่ดีก็อยู่ดีก็คิดอยู่ดีก็ลงมือทำอยู่ดีก็ตัดสินใจนะมันอาจจะเป็นพฤติกรรมอะไรที่แบบปุบปับไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแต่อยู่ดีๆมันเป็นเหตุจำเป็นให้ต้องทำนะคะแล้วก็มันมีลักษณะเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างมีผลกับใจของเราซะด้วยดิอย่างเช่นเรื่องของการงานเงี้ยคืออยู่ดีๆก็เครียดพอเครียดปุ๊บออกดีกว่าอ่ามันจะคิดแบบนี้เลยปุบปับเลยนะคะก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะอืมมีแผนสำรองกับชีวิตเสมอและจะดีนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระกระดุมพระเกณฑ์การเงินการเงินในช่วงนี้ไม่ห่วงเลยนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่มั่งคั่งมั่นคงมากขึ้นนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่กิ่งทองใบหยกมันหมายถึงความสมบูรณ์พูนพร้อมอยากได้อะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ได้ทำอยากกินอะไรได้กินอยากเที่ยวไหนได้เที่ยวอยากช้อปปิ้งอะไรเนี่ยได้หมดเลยนั่นหมายความว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคดีสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ ต่อมาตำแหน่งของสหัชชะ สหัชชะคือเรื่องของเพื่อนเพื่อนในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยอาจจะมีคนที่หวังดีนะคอยคอยแอบมองเราอยู่ไกลๆแอบมองเราอยู่ห่างๆหรือมีคนที่มีเพื่อนแอบรักเพื่อนด้วยนะมีเพื่อนแอบรักเราด้วยนะคะช่วงนี้ไม่รู้ว่าคุณได้สังเกตหรือเปล่านะคะก็ลองดูก็แล้วกันแต่คิดว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นกัลยาณมิตรต่อกันที่ดีไม่ว่าจะเป็นเชิงไหนก็ตามแต่ยังไงซะเขาก็เป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีแล้วก็หวังดีกับคุณเสมอนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะ อุ้ยขออภัยค่ะ ตำแหน่งของพันธุ พันธุคือญาติพี่น้องนะคะ ญาติพี่น้องในตำแหน่งนี้บางครั้งมันอาจจะหมายถึงเรื่องของตำแหน่งหัวใจ มันเป็นจุดศูนย์กลาง มันเป็นตำแหน่งของหัวใจนะคะ นั่นอาจจะหมายถึงความคิดในใจของคุณตอนนี้ว่าอยากจะเดินทาง อยากจะท่องเที่ยวหรือว่ามีการวางแผนในเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ด้วยนะคะ ช่วงวันหยุดยาวที่ใกล้จะเข้ามาถึงนี้ด้วยนะ ดังนั้นก็มีโอกาสคาดหวังได้นะจุดจุดนี้นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จตามแผนที่คุณได้ได้คาดคิดเอาไว้นะ เกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์การเดินทางต่างๆนานานะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะ ปุตตะคือเรื่องของลูก สำหรับท่านใดที่อยากจะมีลูกบอกเลยว่ายังคาดหวังไม่ได้นะจุดจุดนี้นะคะ เรื่องของลูกเนี่ยยังคิดแล้วก็ยังคงต้องท้อกันต่อไปอ่ะ เพราะมันยังไม่มีข่าวดีในเร็ววันค่ะ ตำแหน่งต่อมาคืออริ อริคือศัตรูคู่อาฆาต แต่มันปรากฏในลักษณะของการปรองดองกัน หรือว่าการกลับมาคืนดีกันนะ นั่นหมายความว่าสำหรับท่านที่มีคู่อริคู่ศัตรู หรือว่าเคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือว่าจะกลับมาคืนดีกันอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ จะมีคนมาขอโทษขอโพยขออภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ ต่อมาตำแหน่งของปัตตนิคือเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของคู่ สำหรับท่านที่โสดก่อนเลยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่า ไม่ได้อยากจะมีความรักเท่าไหร่ อยากจะยังคงโสดๆแบบนี้ไปก่อนนะ เพราะคิดว่าตัวเองอาจจะยังไม่ได้เหมาะสมกับการที่จะมีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้ อาจจะวุ่นวายกับเรื่องอื่นๆในชีวิตอยู่นะคะ รวมไปถึงท่านใดก็ตามที่มีความรักอยู่แล้ว หรือว่ามีคู่อยู่แล้วเนี่ย มันจะมีคนใดคนหนึ่งที่ มีความรักมากกว่า แล้วก็มีความรักน้อยกว่า คือความรักความรู้สึกดีที่มีต่อกันเนี่ยมันไม่ได้เท่าเทียมกัน แล้วก็มันอาจจะมีคนคนอื่น คนนอกที่เข้ามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในครั้งนี้นะคะ ถ้าสังเกตให้ดีๆก็คือจะมีมือปริศนาที่เข้ามากดตาชั่ง ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย การที่เราจะดำเนินชีวิตกันไปในเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องสองคนสองคน แต่มันมีเรื่องของคนอื่นที่เข้ามาจัดแจงเข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย ก็ดูๆตรงนี้เอาไว้ก็แล้วกันนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของมรณะก็คือเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังเกณฑ์อุบัติเหตุอุบัติภัย ช่วงระยะเวลานี้เนี่ย การลองทำอะไรใหม่ๆ การทดลองในเส้นทางใหม่ๆ มันอาจจะยังไม่ได้เส้น อาจจะยังไม่ใช่เส้นทางชีวิตที่ดีมากขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ก็ ถ้ากำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ย ยังไม่แนะนำในตอนนี้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งของสุภะ สุภะเป็นเรื่องของคุณงามความดีแต่กลับมอด แบบเหมือนกับว่าเป็นเทียนดับไฟมันมอดนะคะ หมายถึงใจที่มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ หรือว่าพลังไฟในตัวเนี่ยมันค่อยๆหมดไป ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องหาแรงบันดาลใจ อาจจะต้องพักผ่อนบ้าง อาจจะต้องท่องเที่ยวบ้างนะคะ เพื่อให้เราได้อยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะได้รู้ใจตัวเองว่า เอ๊ะ ในช่วงชีวิตนี้เนี่ยต้องการอะไร ต้องการสิ่งใดและอะไรที่ทำให้เรามีความสุข ที่จะดำเนินต่อไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อมาหาเรื่องของการงานคุณเริ่มจะมองหางานที่มีความเป็นอิสระเสรีนะ อยากจะทำอะไรที่มันฟรีสไตล์มากขึ้น อยากจะทำอะไรที่มันเป็นเจ้านายตัวเอง อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ลุยของตัวเองนี่แหละ จะดีจะร้ายยังไงก็ไม่รู้แหละนะคะ ก็คิดว่าวางแผนแล้วจุดๆนี้ได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งลงมือทำในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะ มกราไปต้นไปค่อยว่ากันใหม่อีกทีก็แล้วกันเนาะนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภะ เรื่องของความมั่นคง ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยความมั่นคงเนี่ยยังเป็นม้ากระดก หมายถึงว่ามันมีช่วงขาขึ้น มีช่วงขาลง มันยังไม่ได้มั่นคงตลอดรอดฝั่งตลอดไปขนาดนั้นนะคะ แต่โดยภาพรวมเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกพึงพอใจ ก็ยังดีกว่าที่มันนิ่งๆอยู่กับที่อะนะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระมัดระวัง จะมีคนที่รู้สึกตัวเองแล้วว่าเริ่มอ้วนขึ้น อยากจะควบคุมพฤติกรรมอาหารการกิน รวมไปถึงควบคุมในเรื่องของลักษณะการออกกำลังกายด้วยนะ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ลดในเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยนะคะ และสองตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งทาสา ตำแหน่งทาสี ตำแหน่งบริวารลูกน้อง คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวเราเองนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเป็นบริวารเพศเดียวกัน เขาก็จะเป็นคนที่ทำตัวแบบไม่ค่อยได้สุงสิงอะไรกับเรามากเท่าไหร่ แต่เขาทำงานได้มีประสิทธิภาพดีนะ คนคนนี้นะ เรียกได้ว่าสั่งงานไปตามไหนก็ตามนั้น อาจจะไม่ได้พูดเยอะแต่ทำงานลงมือทำจริง เออ แล้วก็อีกคนนึงที่เป็นบริวารเพศตรงกันข้ามนะคะ ช่วงนี้เขาก็จะลุยๆดี คนนี้บูบูดีนะคะ แล้วก็เวลาเวลาเราบอกอะไรเขาหรือสอนงานเขาเนี่ยให้บอกในลักษณะเหมือนพูดกับเขาดีๆ คนนี้เนี่ยเขาชอบให้พูดดีๆ หรือว่าเอาน้ำเย็นเข้ารูปเนี่ย เขาจะทำงานได้ดีกับเราและสามารถจะทำร่วมกันได้แบบตลอดรอดฝั่งตลอดไปแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นี้นะคะ